รีบหามากิน 7 ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงหลายคนยังไม่รู้ โอ้โห หลายคนอยากมีภูมิต้านทานที่ดี อยากให้ผิวพรรณสวยงาม อยากให้หน้าตาของเราสดใส เราต้องเลือกรับประทานสิ่งดีๆที่มีวิตามินซีสูง แล้วมันมีอะไรล่ะ วันนี้พี่ปรามมีคำตอบให้เรามาฟังกันเลย แน่นอน การรับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง จัดเป็นการเติมวิตามินซีให้แก่ร่างกายที่เรียกว่าง่ายและสะดวกพี่ปลาบอกเลยว่า เราคงคุ้นเคยส้มมะนาว แต่ยังมีผลไม้อีกหลายอย่าง ที่มีประโยชน์ คราวนี้เรามาดูกันก่อนว่าวิตามินซีมันสำคัญอย่างไร วิตามินซีหรือกรดแอสคอร์บิก มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอ อย่างเช่นพวกกระดูกและฟัน ช่วยในการเผาผลาญและดูดซึมธาตุเหล็ก บำรุงผิวให้มีสุขภาพดี เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง บรรเทาอาการหวัด อีกทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งก่อความเสียหายให้แก่เซลล์ และอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆได้ อย่างเช่นพวกโรคหัวใจโรคเบาหวาน และก็โรคมะเร็ง พี่ปลาบอกเลยว่า วิตามินซีมีความจำเป็นต่อร่างกายมากมาย ถ้าเราขาดหรือร่างกายได้รับไม่เพียงพอก็จะมีผลเสียที่เราเห็นง่ายๆ บางคนแปรงฟันแล้วเลือดออกตามไรฟันนั่นคือขาดวิตามินซี เกิดรอยช้ำหรือเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่าย แผลจะสมานตัวช้า หรือเสี่ยงต่อการเกิดโรคลักกระปิดลักกระเปิด ซึ่งอาจมีอาการอ่อนเพลียหงุดหงิดเหงือกบวมหรือมีเลือดออกหรือปวดตามข้อต่างๆ แต่พี่ปลาย้ำเลย การขาดวิตามินซีและปัญหาเหล่านี้ ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ ก็จะไม่เกิด คราวนี้เรามาฟังกันต่อเลย 7 ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมีอะไรบ้าง แน่นอน ปกติแล้วปริมาณวิตามินซีที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน สำหรับผู้ชายพี่ปานเน้นเลยนะคะ ผู้ใหญ่ผู้ชายจะอยู่ที่100 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะอยู่ที่ 85 มิลลิกรัมต่อวัน ส่วนสตรีมีครรภ์ควรได้รับวิตามินซีเพิ่มขึ้นเป็น 95 มิลลิกรัมต่อวัน และคนที่ให้นมบุตรควรได้รับเพิ่มขึ้นเป็น 145 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ปริมาณสูงสุด ไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน อ้าว ทำไมล่ะ ยิ่งกินเยอะยิ่งดีไม่ใช่เหรอ ไม่จริง ของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เราต้องทานที่มีประโยชน์และมีปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกาย ย้ำ ปริมาณสูงสุดไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อที่จะบอกเลยว่าวิตามินซีต่างๆนั้น โอ้โห ในประเทศไทยมีหลายอย่างมาก 1. มะขามป้อม มะขามป้อมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกัน มะขามป้อม หลายคนอาจไม่เคยรับประทานมะขามป้อมสด แต่พี่ปลาบอกเลยว่า มะขามป้อมสดมีส่วนผสมอยู่ในรายายตัวเช่น ยาแก้หวัด ยาแก้ไอ หรือยาอม โดยมะขามป้อมในปริมาณ100 กรัม จะมีวิตามินซีมากถึง 276-300 มิลลิกรัม ซึ่งเรียกว่าโอ้โห มันพอๆกับรับประทานส้มถึง 20 ผล มะขามป้อมยังมีวิตามิน E วิตามิน A ธาตุเหล็ก แคลเซียม รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์ อันมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา การทำงานของสมอง การย่อยอาหาร และการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอีกด้วย วันนี้คุณทานมะขามป้อมหรือยัง 2 ฝรั่ง เรามาดูซิว่าฝรั่งมันมีประโยชน์อย่างไร และฝรั่ง กินแล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอย่างแม้ฝรั่งจะดูไม่เหมือนผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แต่พี่ปลาบอกเลยว่าฝรั่ง แม้จะไม่มีรสเปรี้ยว เชื่อไหมว่า ผักผลไม้ไม่จำเป็นต้องเปรี้ยว เพราะว่าอะไรฝรั่งคือหนึ่งตัวอย่าง เปลือกของฝรั่งอัดแน่นไปด้วยวิตามินซีจำนวนมาก หากคำนวณฝรั่งจากน้ำหนัก100 กรัม เราจะได้รับวิตามินซีสูงถึง 160 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ง่ายๆ ฝรั่งไร้เมล็ดจะให้วิตามินซีประมาณ 151 มิลลิกรัม และฝรั่งพันธุ์กลมสาลี่จะให้วิตามินซีประมาณ 187 มิลลิกรัม ทั้งนี้ฝรั่งเป็นผลไม้ที่ยิ่งสุกยิ่งมีปริมาณวิตามินซีน้อยลง เพราะฉะนั้นคนที่บริโภคควรกิน ฝรั่งที่ไม่สุกงอมจนเกินไป หลายคนพี่ปาเองเป็นเลยบางทีฟันฝรั่งเอาสุกๆนิ่มๆไม่ใช่พอเราเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องตอนนี้เราต้องทานฝรั่งที่ไม่สุกงอมจนเกินไปเพราะฝรั่งที่สุกงอมจนเกินไปวิตามินซีมันจะ ลดลง คราวนี้เรามาดูกันต่อว่ามีผลไม้อะไรข้อที่3ลิ้นจี่ การรับประทานลิ้นจี่ปริมาณ100 กรัมนอกจากจะได้รับวิตามินซีมากกว่า70 มิลลิกรัมแล้ว ยังได้สารวิตามินและแร่ธาตุอีกหลายชนิดที่ดีต่อสุขภาพหัวใจและอาจจะลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังได้ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 ทองแดงโพแทสเซียมและสารกลุ่มฟลาโวนอยด์อย่างกรดแกลลิก อีพิคาเทชินและรูตินเป็นต้น สุดยอดจริงๆข้อที่4สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากและหลายคนชอบทานและยิ่งจะเข้าหน้าสตรอเบอรี่แล้วเรามาดูกันสิว่าสตรอเบอรี่มีประโยชน์อย่างไรสตรอเบอรี่รสหวานฉ่ำและอมเปรี้ยวของสตรอเบอรี่นั้นมาพร้อมกับวิตามินซีที่สูงมาก โดยสตรอเบอรี่100 กรัมอาจมีปริมาณวิตามินซีสูงถึง 66 มิลลิกรัม พี่ปลาอยากจะบอกเลยนอกเหนือจากวิตามินซีสตรอเบอรี่ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆอย่างสารโพลีฟีนอลและสารแอนโทไซยานินที่เชื่อว่าดีต่อสุขภาพหัวใจระดับคอเลสเตอรอลในเลือดและระดับความดันโลหิต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทานสตรอเบอรี่ ให้เรานึกถึงเลยว่าสตรอเบอรี่ดีต่อหัวใจเราอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าลืมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ แล้วเรามาฟังกันต่อเลยว่ามีอะไรข้อที่5มะละกอ ฮะมะละกอดีอย่างไรมะละกอวิตามินซีสูงขนาดไหนมาฟังกัน แน่นอนมะละกอ100 กรัมจะมีวิตามินซีประมาณ 48-62 มิลลิกรัม อีกทั้งยังมีวิตามิน A วิตามิน E ใยอาหารและกรดโฟลิกในปริมาณสูง แต่ผู้บริโภคอาจต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานมะละกอดิบ เนื่องจากในยางมะละกอดิบนั้นมีเอนไซม์ปาเปน ที่เอนไซม์นี้อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองในคอหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะหากรับประทานในปริมาณมาก 6. ส้มโอหลายคนคงชอบทานส้มโอ และยิ่งวันนี้ถ้ามาฟังประโยชน์จากพี่ปลาแล้ว สุดยอดส้มโอเป็นผลไม้ที่เรียกว่าประเทศไทยเรามีตลอด เรามาดูกันเลยว่าส้มโอมีประโยชน์อย่างไร แน่นอนส้มโอเป็นแหล่งของโพแทสเซียม ทองแดงวิตามินบี และหากรับประทานส้มโอในปริมาณ100 กรัม เราจะได้วิตามินซีอีก 48 มิลลิกรัม โดยเราสามารถรับประทานส้มโอเป็นของว่าง หรือนำไปประกอบอาหารคาวอย่างยำส้มโอหรือเมี่ยงส้มโอก็น่าสนใจไม่น้อย และที่สำคัญเวลาที่เรารับประทานส้มโอ ส้มโอเมื่อเราทานให้อิ่ม ส้มโอจะเป็นผลไม้ที่มีน้ำ ผลไม้ที่มีน้ำจะช่วยลดน้ำหนัก ซึ่งผู้หญิงทุกคนชอบ เวลาที่เราทานผลไม้อะไรก็ตามพี่ปาอยากให้ดื่มน้ำตามเข้าไปมากๆด้วย จะทำให้น้ำหนักของเราลดลงและสุดยอดจริงๆ เรามาฟังผลไม้ชนิดอื่นที่มีวิตามินซีสูงกันสุดเยี่ยม ข้อที่ 7 มะม่วง มะม่วงที่นิยมรับประทานในประเทศไทยมีหลายสายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีปริมาณวิตามินซีที่แตกต่างกัน โดยปริมาณ100 กรัม มะม่วงเขียวเสวยสุกอาจให้วิตามินซี 25 มิลลิกรัม มะม่วงน้ำดอกไม้สุกอาจให้วิตามินซี 15 มิลลิกรัม และมะม่วงอกร่องอาจให้วิตามินซี 13 มิลลิกรัม ทั้งนี้เราต้องเลือกรับประทานผลไม้ที่เราชอบ นอกจากนี้ มะม่วงยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ เช่นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน K โฟเลต ทองแดงและโพแทสเซียม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพไม่แพ้กัน พี่ปลาบอกเลยว่าคนเรามักได้รับวิตามินซีจากมื้ออาหารหรือผลไม้ที่มีวิตามินซีอยู่แล้ว ในกรณีที่เราวิตกกังวลว่าเราอาจจะได้รับวิตามินไม่พอ หลายต่อหลายครั้งเราต้องคอยเช็คว่าร่างกายเรามีอาการผิดปกติหรือไม่ เพราะวิตามินซีถ้าได้รับมากเกินไปร่างกายก็จะขับออกเองตามธรรมชาติ แต่ควรรับประทานอย่างเหมาะสม มาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพพี่ปาแล้วเรามาลุยดูแลสุขภาพกัน ลุยพันเอกค่ะ